นี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญของเราครับเขาไม่ใช่โคตรเซียนหรือว่านักพนันแต่อย่างใดนะครับผู้ชายคนนี้คือคุณเฉลิมสวรรค์ไพบูลย์พันธ์หรือฟิลิปนักมายากลแถวหน้าของเมืองไทยครับแกมีประสบการณ์มายากลมายาวนานกว่าสามสิบปีนะครับและที่สำคัญไพ่คืออีกหนึ่งอุปกรณ์ในการเล่นกลที่ฟิลิปขาดไม่ได้ครับ
ถ้าถามถึงเสน่ห์ของกลไพ่นะครับ เสน่ห์ของกลไพ่อยู่ที่ตัวนักแสดงครับ ตัวนักแสดงจะต้องเป็นตัวนำกลไพ่นะฮะ เพราะว่าศิลปะต่างๆนะครับเราต้องฝึกซ้อม ฝึกซ้อมเป็นอย่างดีนะครับ จึงจะออกมาเป็นรูปธรรมที่สวยงามมากบนเวทีเราใช้เพลงเป็นองค์ประกอบเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการโชว์กลไพ่นะครับไม่ได้ง่ายเลยนะครับยากมากอาศัยการฝึกฝนเป็นแรมปีทีเดียวนะครับกว่าจะโชว์กลเหล่านี้ได้ครับ
จากเทคนิคมาที่อีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับอีแบบที่เราเห็นในหนังสกุลโคตรเซียนคนตัดคนกันบ่อยๆนั่นแหละครับ
โอ้โหย
กับภาพของการเปลี่ยนไพ่อย่างในหนังไทยหนังไพ่หนังพนันเมื่อช่วงต้นปีที่มีชื่อว่าสีเรียงเซียงโต๊ด
ปากกา รับแทงก็ได้ แต่ถ้ามึงเสียขึ้นมา อย่าเสือกหนีกูนะ
ผมมีหนึ่งสาม สองนะครับ ผมหยิบหนึ่ง เห็นเลยว่าหนึ่ง สามอยู่นี่ ผมหยิบสาม สองอยู่นี่ถามว่านี่อะไร หนึ่ง อยู่นี่ ถ้าเราคิดว่าจะเอามายากลไปโกงนะครับผมบอกตรงๆเลยว่า มีนักโกงมาเรียนที่โรงเรียนฟิลิปเลย เข้ามาเลยนะครับ เวลาเห็นผมโชว์เสกไพ่เนรมิตไพ่เปลี่ยนไพ่ได้เยอะแยะบนเวทีนะครับ ขอโทษครับคนละเรื่องกันเลย ใช้กันไม่ได้เลยนะครับ นะฮะคนละรูปแบบกันนะครับ การแสดงของผมนี่เป็นการแสดงโชว์บนเวทีอย่างเดียวนะครับเป็นศิลปะโชว์ความสวยงามอย่างเดียวนะครับส่วนเทคนิคการโกงนั้นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใช้กันไม่ได้ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องราวของเราวันนี้เป็นเพียงแค่ความพยายามที่จะลองขยับจินตนาการให้มาเข้าใกล้ความจริงมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ว่าไอ้ที่เราเห็นในหนังเนี่ยถ้าเทียบกับความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปได้แค่ไหนบอกไว้ก่อนครับเราไม่ได้พยายามจะชี้โพรงให้กระรอกตัวไหนหยิบเอากลเม็ดเด็ดพรายพวกนี้ไปพยายามใช้เพื่อจะกลายเป็นโคตรเซียนตัวจริง เรื่องพวกนี้มันเพื่อความบันเทิงล้วนๆครับ
สมมติว่าผมจะมีไพ่อยู่ห้าใบนะครับ แหม่มข้าวหลามแจ็คดอกจิกคิงโพแดงแหม่มโพดำแจ็คโพแดงเลือกไว้ในใจเลยครับเลือกเลยเลือกเลยทุกๆคนเลือกไว้ตอนนี้เลย เลือกแล้วนะครับเลือกแล้วนะครับ เรียบร้อย ใบนี้ ใบที่คุณเลือกผมฟ้อมเอาไว้
กล้องยังไงเนี่ย
อืมจริง
ไม่ใช่แล้วไงอะ
เลิกแล้ว
หายหายไหม
จบแล้ว
ไม่แต่เรามีอีกคนนึงเดี๋ยวให้ดูท้ายรายการเออ
อ่านะครับเอาปิดรายการกันด้วยอีกหนึ่งมายากลจากคุณฟิลิปแล้วกันก็ขอบคุณโรงเรียนฟิลิปมายากลกับคุณฟิลิปไว้ด้วยแล้วกันที่มาให้สัมภาษณ์กับเรานะ
ใช่แล้ว
สุดยอดนะ
ครับวันนี้
ครับผม
แกปาไพ่เห็นไหม
หมดเวลา ฮะ
แกปาไพ่แบบโดนข้างหลัง
ตายพี่เมื่อกี้มีร่อนในกล้องด้วย
อ๋อ
เก่งดีด
มีหน้ากล้องแตก
ดีดไพ่เนี่ย <laughs> อ่ะไปหมดเวลาวินเดอร์แล้วเราสี่คนลาไป
จ้ะ
ครับผม
ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
每人簽一隻，鬥大。
你先啦。
師傅睇怕你大唔過我呢隻葵扇煙。
閘住，我都未抽，你點知啊？
เอ่อถ้าในหนังเราจะเห็นโจหวนฟ้านะครับที่เขาหยิบไพ่ มุกนี้ผมชอบมากที่ว่าให้ลูกศิษย์หยิบลูกศิษย์หยิบมันหนึ่งโพดำ โจหวนฟ้าหยิบ ไพ่ โคตรไพ่ออกมาครับใหญ่กว่าลูกศิษย์อีกโอ้โหมุกนี้ร้ายมากนะครับก็มาดูคนสนุกสนุกกันครับ เรียกอะไรครับ แมม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
หลายสิบปีมาเนี่ยไม่มีใครเทียบเขาได้และไม่มีใครโกงในคาสิโนเขาได้ เขายังแน่นอนอีกเรื่องคือแค่เอามือแตะไพ่ก็รู้ว่าเลขอะไร
โมหรือเปล่า
ก็แค่คนร่ำลือผมไม่ใช่พระเจ้า
คุณมองน้องผมหล่อคุณกะจะกินเขาใช่ไหมถ้าคุณอ้าปากจะกินเขาเขาจะจกลิ้นคุณทันทีเลยเพราะว่าเขาปัญญาอ่อน
ฉันสอนนายไม่ได้ว่าชนะยังไงฉันสอนได้แค่ว่าใช้ชีวิตยังไง
โอ้โหแค่กูชิวก็ปิวว่อนละ
โคตรเซียนมาเก๊าเขย่าเวกัส
หลาย